เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ลุงพลครับ
อ่าวพล อ่าวพล
อ่าวพลครับ อ่าวพล อ่าวพลคนเมืองสิงห์ครับ คนเมืองศรีครับ ตั้งท่าแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย งามงามครับ จบ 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 เบิ่งครับ
กอกนะ
เบิ่งกันชัดๆ เลยครับ เบิ่งกันชัดๆ เลย
เดี๋ยวออกว่าตะพล
เบิ่งนะครับ เบิ่งเด้อ
บ้านกกอกเด้อ มุกดาหาร
ตอนนี้ก็ถ่าเบิ่งผลงานนะครับ
ลุงพลป้าแตน
โอ้ มันมีฟองครับ มันมีฟองขึ้น แสดงว่าเสร็จแท้ครับ เสร็จแท้
กล้าเอาเกลือ
เบิ่งนะครับ เบิ่งเด้อ เตาเฮาก็ติดไว้แล้วนะครับพุ่น อันนั้นคือเตานะครับ นี่ ติดไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้
ติดเตาก่อน ตอนนี้ก็กำลังทำการห้าวนะครับ นี่แหละครับ อ่าวพลมันก็กำลังห้าวครับ เบิ่งเลยครับ ห้าวขึ้นมาครับ ห้าวขึ้นมาครับ ห้าวขึ้นมาครับ
ได้หอยแล้วล่ะ
ได้หอยกับก้อยหอยแล้วครับมื้อนี้ เอาครับ มาลุ้นกันครับที่นี่ นี่แหละครับ อันนี้คือสูตรเพิ่นนะครับนี่ ไผจะเอาไปใส่ก็ได้นะครับนี่ เอาล้างขี้ตม กองเชียร์ก็หลายๆ เลยครับ ผลกองเชียร์
ว้าวเลย
ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ย พุ้น ตัวบักใหญ่เลยครับ
บักหอยก็เอา บักหอยก็เอา
ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ย แต่ขยะ
มีแต่ปลาทะเลแก๊ก
ขยะขึ้น
ก็อันนี้บ่แม่นหยังนะครับ เฮากำลังทำความสะอาดคลองครับ
ไปเรื่อย
ทำความสะอาดคลอง
ปลาตัวบักใหญ่อยู่
อันนี้คือกองเชียร์นะครับนี่ กองเชียร์ เฮ้ย โอ้ย เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพุ่น
ใหญ่โพด
ใหญ่โพด ใหญ่โพด ใหญ่โพ โอ้ ปกติมันสิขึ้นนะครับ มื้อนี้มันบ่มีแดดครับ มันก็เลยผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ปกติถ้ามีแดดนะครับ มันสิเข้ามาครับ มาร่วมกันอยู่นี่ ตอนนี้บ่มีแดด
ไปเสียไป เป็นฝั่งนู้นเลย ก่อเตารอแล้ว
นู่นน่ะ ตรงห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำเลยนะพ่น มันขึ้นอยู่ตรงห้องน้ำ เออ ผมยัง
นี่โทรบอกเลยนะ
แหม
โอ้ย ต้นเผา
จัดไปครับ
รอเลย
<laughs> ผู้ดังไฟก็ดังครับ <laughs> ผู้ดังไฟก็ดังนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ
ไปฟังพูด ฟังพูด